หนึ่งค่ำเดือนหกของจีนเป็น ของจีนเป็น สิบห้าค่ำ เออสิบห้าค่ำก็โอเค
อืม ขึ้นสิบห้าค่ำอาจารย์
ของจีนของจีนแบบตามปฏิทินจีนถ้าปฏิทินไทยคือแรมหนึ่งค่ำ
อ๋อ อ๋อข้างแรม
เออ เอออันนี้ก็ถือว่า แรมหนึ่งค่ำเดือนหกนี่โอเคนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะอ่าพื้นฐานต้นทุนชีวิตอาจจะดีกว่าคนอื่น ดีกว่าคนอื่นนะคะเราอาจจะมองว่าตัวเองไม่ work เลยหรือแบบว่าต้อยต่ำอะไรบางอย่างที่เราคิดไปเองนี้นะ
ครับ
แต่ว่าถ้าดูตามตามแรมหนึ่งค่ำเป็นคนที่แบบหาเงินเก่งสมองไว นะแล้วถ้าดวงขึ้นก็คือขึ้นขึ้นสุดเลยถ้าลงก็ลงปี๊ดปี๊ดเลยลงหวบนะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องทำบุญเยอะๆนะคะแล้วเกิดปีมะเมีย ปีมะเมีย แบบว่าบางทีมันลุ่มลุ่มดอนดอนนะปีนี้ มันก็ เอ่อจะเป็นมะเสงมะเมียมะเมียมะแม่ใช่ไหมแม่ก็แย่อยู่บ้างแต่เป็นบางช่วงที่จะดีมะเมียเนี่ยบางทีอาจเจอมรสุมชีวิตนะต้องระวังนะคะเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นใช้เงินดีๆแล้วเกิดแรมหนึ่งค่ำมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเราเกิดมาเนี่ย
อืม
เรื่องการเงินเป็นเรื่องสำคัญของคนเกิดแรมหนึ่งค่ำโดยตรงเลย
อ๋อเลขหนึ่งก็การเงินอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์
ใช่อืมการเงินการสูญเสียอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
เออ เออลัคนา อยู่ลัคนาสิงห์นะคะ เลิกมหัทธโนเลิกนะ อ่า
ดีไหมครับอาจารย์เรื่องนี้
เลิกมหัทธโนเลิกดี
อืมเหมาะกับการทำมาค้าขายอะไรครับอาจารย์
อืม เออ เกี่ยวกับกิจการที่แบบเป็นมงคล นะ
อ๋อ
อืม อันเนี้ย
สายบุญสายอะไรเงี้ยอาจารย์
ทำงานเกี่ยวกับโรงงานก็ได้ได้ทำงานเกี่ยวกับโรงงานแบบเอ่อ
อืม
อะไรที่มันเป็นมงคลมงคลนะเกี่ยวกับพระก็ได้เปิดร้านสังฆภัณฑ์ก็ได้เกี่ยวอะไรที่มันเป็นสายบุญ
อ๋อพับเหรียญโปรยทานอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าอ่าใช่ใช่ได้หมดเลยแล้วก็เกี่ยวกับพวกโรงงานอุตสาหกรรมหนักอะไรพวกเนี้ยทำได้หมดนะเพราะว่าเลิกเนี้ยมันเป็นเลิกเขาเรียกว่าเลิกเศรษฐี
โอ
นะเกิดเลิ้กดีเลิกเศรษฐีเลิกของคนมั่งคั่งร่ำรวย
โหที่สุดยอด
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไปทำงานอะไรที่ถูกกับเลิกเกิดตัวเองนะจะดีมากเลยทำอสังหาริมทรัพย์ก็ได้เป็นนายหน้าก็ได้ นะขายดินขายหินขายปูนร้านวัสดุก่อสร้างอะไรทำได้หมดเลยหรือว่าจะไปเป็นเซลล์ขายบ้านขายคอนโดขายรถ
ตอนนี้คุณมาริทำงานเกี่ยวกับอะไรอยู่อะครับ
อืม เออจะได้ดูดูให้ว่า เหมาะไหม เออ
ใช่ค่ะขายขายที่ได้ไปรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยกนิ้วโป้งให้เลย
โอ้โหสุดยอดเลยเห็นไหม
<laughs> กดไลค์เลย เออ
ถูกทาง
คือฤกษ์เกิดเนี่ยมันโกหกกันไม่ได้จริงถ้ามาถูกทางนะ คือบางทีเนี่ยคนที่ดูดวงหรือหมอดูทั่วไปเนี่ยที่เขามาทำใหม่ๆแบบว่าไปเรียนมานะเรียนไพ่ยิปซีนู่นนี่นะเขาจะไม่รู้ถึงฤกษ์ลึกๆในดวงเกิดของเราเลยเพราะว่าดาวแต่ละดวงที่มาจุติที่ว่าในจักรราศีมันจะมีฤกษ์เกิด
ครับผม จอน ครับ
ทีนี้ถ้าเราถ้าเราดูฤกษ์ของเราว่าในดวงเกิดของเราเลยอ่ะมันเกิดฤกษ์อะไรเงี้ย
ครับ
มันก็จะทำให้ เรารู้ช่องทางว่าอะไรที่มันจะถูกกับ กับตัวเรามาก
อืมครับ
มันก็จะไปถูกช่อง เอออย่างเงี้ยเราไม่ต้องงมเข็มในมหาสมุทร
อย่างอ่าใช่
อืม
บางคน เลิกเกิดอีกเลิกเนี้ยแต่ไปทำอาชีพอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ไม่รุ่ง
จะไปทำอีกฤกษ์หนึ่งอืมใช่ ใช่อย่างอย่างอันนี้เขาเกิดฤกษ์นี้ใช่ไหม
ครับ
เอ่อแล้วดาวอาทิตย์ดาวแล้วก็มหัทโนฤกษ์แล้วก็มีฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์ด้วยอันนี้ดาวจันทร์กับดาวอังคารเป็นเพชฌฆาตฤกษ์
อืม
อืม
ยังไงอะครับอาจารย์ขยายเพิ่มเติมนิดนึง
ดาวพุธเป็นทลิโทฤกษ์เอ่ออย่างดาวพุธเป็นทลิโทฤกษ์เนี่ยเรื่องการสื่อสารเนี่ยอาจจะแบบบางครั้งอาจจะ เกิดเหตุจะขายของเนี่ยเกิดเหตุติดต่อยากเครื่องแฮงไอ้นู่นไอ้นี่แฮง
ครับ อ๋อคือคือมีอุปสรรคนิดหน่อยๆเกี่ยว่กับด้านการสื่อสารอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์
อา ใช่ใช่แล้วก็แบบอาจจะต้องใช้ความพยายามหรือว่ามันเป็นฤกษ์ชูชกมันเป็นฤกษ์ของการร้องขอนะเพราะฉะนั้นจะต้องสู้แล้วก็ทำงานหนักหาข้อมูลเยอะ
อ๋อ ครับ
เรียนรู้เยอะกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยคือไฟเยอะบางคนเขายกหู
แต่ได้เงิน
กิ้งเออใช่บางคนเขายกหูแป๊บเดียวคุยสิบห้าทีโอ้เซ็นสัญญาแต่อันนี้อาจจะต้องคุยเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม อ๋อใช้เวลาหน่อยแต่สำเร็จ
เออเออใช่ สำเร็จใช่เพราะว่าฤกษ์เขาดีแล้วก็ดาวพฤหัสเป็นเทวีฤกษ์ด้วยนะคะก็ อันเนี้ยผู้ใหญ่ก็ให้คุณนะคะถืออยู่ในอยู่ในลัคนามิถุน นะคะนี่ถือว่าโชคดี เอ่อ ที่มันไม่ดีก็คือมีดาวราหูเป็นภูมิปาโลฤกษ์ภูมิปาโลปาโลฤกษ์จะเป็นฤกษ์ของแผ่นดิน
ครับ
อืมนะเอ่ออยู่ตกอยู่ในภพอริด้วยอยู่ในลัคเอ่ออยู่ในราศีมังกรเป็นมหาจักรเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อืมเรา
จะต้องระวังนะเวลาที่เราอาจจะเป็นคนแบบเหมือนทุ่มเทอ่ะ พอเวลาทำอะไรไปปุ๊บ แบบมันเหมือนมันไปโฟกัสแล้วก็ทุ่มในเรื่องบางเรื่องในเรื่องบางอย่าง
ครับ
อ่านี่ต้องระวังมันเป็นดาวราหูมันจะเป็นอะไรของความลุ่มหลงอ่ะ
ลุ่มหลงใช่ไหมอาจารย์
อืมอืมใช่เหมือนเหมือนเหมือนแชมป์อยากอาทิตย์นี้อยากกินไข่เจียวใช่ไหมก็กิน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 แต่ไข่เจียวเอออย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะที่ชอบอะไรมันก็จะทุ่มไง
อ่า กินทั้งอาทิตย์อ่า อ่ะ ทุ่มโลภ
อืมอืมใช่แล้วความโลภความอะไรมันก็จะมานะคะอันนี้ก็ให้ระวังไว้นิดนึงอันนี้มันมันเป็นลึกๆในดวงชะตาเกิดเลยนะคะต้องระวังนิดนึงนะ ทีนี้มีฤกษ์โจรด้วยนะใช่ไหมฤกษ์โจร <laughs> อ่า ฤกษ์โจรนี่เป็นเป็นดาวเสาร์นะดาวเสาร์จุติได้ฤกษ์โจรนะสถิตที่ฤกษ์โจรโจโลฤกษ์ เพราะฉะนั้น
อืม
เอ่อเวลาทำงานอะไรเนี่ยนะ ทำงานอะไรเนี่ย สมมุติว่าเขาทำพวกอสังหาอะไรเงี้ยมันอาจจะมี แบบ เหมือนน้ำจิ้มน้ำร้อนน้ำชาอะไรเงี้ยสมมติเวลาไปคุยขายที่เออ
อ๋อธรรมดาอันนี้อันนี้เรื่องธรรมดา
ใช่ตัดค่าในหน้ามั่งหรือว่าไปเอี่ยวกันแล้วก็เฮ้ยช่วยช่วยเราหน่อยสิเดี๋ยวเรามีแบบน้ำร้อนน้ำชาให้นะเดี๋ยวเราไปเลี้ยงเอ็ม
<chuckles> ครับ อืม
เค นะเราไปนู่นนี่นะคือจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้งานลื่นไหลมากเพราะว่าดาวเสาร์ของเรามันอยู่ในฤกษ์โจโลฤกษ์เนี่ยถ้าเรารู้ใช่ไหมเราก็จะเริ่มเห็นช่องทางแล้วเอ๊ะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
<chuckles> แต่บางคนไม่ได้อยู่ตรงนี้ไปแบบอย่างนั้นก็ไม่เหมาะ
เออถ้าถ้าถ้าเลิกมหัทธโนฤกษ์แล้วสมมุติแบบไปขายอาหารอย่างนี้นะเปิดร้านขายอาหารนะมีสิทธิ์ที่จะ มีสิทธิ์ที่จะแบบลำบากนิดนึงอะไรประมาณนี้
อืมอาจจะไม่ไม่ราบรื่น
อืมไม่ราบรื่น
อืมอาจจะไปได้ช้าหรือหรือไม่เหมาะ
ใช่ ใช่อย่างคนที่เกิดฤกษ์โจโลฤกษ์หรือฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์เนี่ย
ครับ
อาชีพที่เหมาะสมนะจะเป็นพวกข้าราชการทหารตำรวจนางพยาบาลหมอหรือว่าขายคอร์สศัลยกรรมเปิดร้านศัลยกรรม
อืม
หรือว่าเป็น consult ศัลยกรรมเป็นทรงเป็นเซลล์อะไรพวกนี้หรือขายเครื่องมือแพทย์ถ้าไปตรงตรงทางนะรวยเลยรวยเละเลยเพราะว่า
อืม ก็ เกี่ยวกับงานขายทั้งนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่แต่ว่า ให้มันอยู่ใน
แต่ก็จะมีใน
ในฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์ไงเพชฌฆาตคืออะไรให้นึกถึงเพชฌฆาตเวลาประหารปั่นคอถูกปะล่ะสมัยอันนี้คิดง่ายๆเลยไม่ต้องไปจำอย่างอื่นเลยฤกษ์เพชฌฆาตก็คือฤกษ์แบบนี้ต้องฆ่าคนให้ตายเพราะนั้นสิ่งที่ฆ่าคนให้ตายคือของมีคม
อ่า ครับ <chuckles> ครับ ของมีคม
อะไรพวกนี้ของหนักของแข็ง
ครับ
เออเพราะฉะนั้นคนที่เกิดฤกษ์นี้นะ แล้วทำงานที่มันตรงกับอาชีพอย่างข้าราชการทหารตำรวจต้องอะไรต้องมีปืน ถูกว่าเออต้องมีปืนต้องฝึกความแข็งแกร่งมันเกี่ยวกับอาวุธหมอมีแหละมีมีดมีเข็ม
อืมก็เกี่ยวกับอาวุธ ครับ มีมีดมีอ่ามีมีดผ่าตัดอ่า
อ่าเห็นไหม เออพยาบาลก็อยู่ หรือแม้กระทั่งเราไม่ได้ทำอาชีพพวกนี้แต่เราไปทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเป็น
สายนี้
เออใช่เป็นเวชระเบียนก็ได้
อ๋อ
เนี้ยเป็นคนเดินเอกสารเป็นเวรเปเป็นนู่นนี่นั่นให้มันอยู่ในเนี้ยจะทำงานได้นานมากเลยแล้วก็สามารถเก็บเงินได้เป็นก้อนๆด้วย อืมเนี่ย
แต่อาชีพหาเงินดีคือเซลล์นะอาจารย์
ใช่ก็อาจารย์เคยดูให้คนหนึ่งนะเกิดฤกษ์เพชฌฆาตแล้วไอ้เดือนในดวงเกิดเนี่ยดาวทั้งสิบดวงเนี่ยนะ
<chuckles> ครับ
มีเพชฌฆาตต้องสามสี่ดวงอะ
อืม
ดาวพุธดาวการสื่อสารดาวอังคารก็เป็นอย่างเงี้ยดาวจันทร์ก็เป็น
คือคือหนึ่งคนนี่คือมีหลายฤกษ์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่หลายฤกษ์หลายฤกษ์ดาวทั้งหมดมีสิบดวงรวมมฤตยูด้วยนะคะทุกคนนะแล้วฤกษ์พวกนี้มันก็จะรันกันมา
อ๋อแล้วแต่ว่าในช่วงช่วงจังหวะชีวิตเรา
เขาจะให้เรามาเกิดฤกษ์ไหนอะ
อืม
คือคือฤกษ์เนี่ยถ้าถ้าแบบอาจารย์เรียนเรียนเรียนสมาธิมาเรียนกรรมฐานกับพวกสายวัดป่ามาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อยู่กับมีพี่ชายเป็นพระน่ะ
ครับผม
ก็อยู่กับพระมาตั้งแต่เกิดอยู่กับวัดมาตั้งแต่เกิดอยู่กับเศียรหัวโขนทำมาตั้งแต่เด็ก ทีนี้เราก็มีความเข้าใจว่า ฤกษ์พวกเนี้ยมันเป็นแรงบุญแรงกรรมที่เขาส่งให้เรามาเกิดบาปบุญจะแสดงออกทางผิวพรรณ
ครับ ครับ
ผิวพรรณหน้าตาอย่างเงี้ยมันจะแบ่งเลเวลเราดูเรารู้โหคนนี้แบบ
ครับ บางคนดูหน้าตาผ่อง
ลำบาก
บางคนดูแบบอมทุกข์มาเลยอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
เออ ใช่ใช่แล้วเลิกพวกเนี้ยมันก็จะได้มาก่อนที่เราจะมาเกิดแล้ว มันถูกบังคับเลยด้วยแรงบาปแรงบุญมันจะมาแบบนี้เลย
ครับอาจารย์
เออมันแบ่งแยกแบบเห็นโดยชัดเจน
เห็นโดยชัดเจน
ยิ่งมาเจาะในดวงเขาดูในในในจักรราศีนี่นะมันจะยิ่งเห็นชัดมากเลยเนี่ย
ครับ อืม
ก็เนี่ยดูดูของเขาเนี่ย นะ เนี่ยดาวจันทร์อยู่ราศีตุล
ตุล
อ่าของเขาของเขาเอ่อ ดาวเจ็ดดาวเสาร์อยู่เนี่ยอยู่กับในมนุษย์ยูด้วยเนี่ย นะดาวเสาร์เนี่ยอยู่อยู่ลัคนาธนูเนี่ยเห็นนะ
ครับ
เนี่ยคู่กับดาวดาวเจ็ดเพราะฉะนั้นมันเอ่อมันเป็นงานที่บางทีจับต้องไม่ได้แล้วมาเร็วแล้วได้เงินอันนี้มันอยู่ที่คนแปลนะมันอยู่มันอยู่ที่คนแปลตัวเลขใน
อืม ครับ
แปลดวงดาวแปลเลขในจักรราศีนะในช่องราศีนะบางแต่บางคนก็ตีไม่เหมือนกันไง
ไปดวงดาว ครับ ก็หลายหมอหลายศาสตร์
เออใช่อย่างส่วนหนึ่งอยู่ที่ประสบการณ์ด้วยอีกส่วนหนึ่งมันอยู่ที่ว่าบุคคลคนนั้นมีตาทิพย์ที่จะมองให้คุณไหมไม่ใช่ส่องแต่ในตำราอย่างเดียวบางทีตำรามันไม่ใช่นะ
เพราะว่าบางคน บางคนก็อ่านมาแต่ในตำราคิดว่าการเป็นหมอดูง่าย
ใช่
อืม คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าใช่ไหมอาจารย์
มันมันไม่ง่ายนะเออ ใช่เนี่ยบอกตรงบอกเพื่อนๆทุกคนสิบสามคนเลยไม่ได้อยากมาเป็นแบบนี้เลยนะคะไม่ได้อยากเดินวิถีทางนี้ด้วยแต่ว่าโดนบังคับมาตั้งแต่แบบจำความได้แล้วสี่ห้าขวบแล้วเป็นแบบนี้มาตั้งแต่สี่ห้าขวบแล้วเห็นผมเห็นผีอะไรอย่างนี้
<laughs> อืม ขอขอเล่าเกริ่นๆสักนิดนึงได้ไหมอาจารย์
หนีหนีไม่ออก เอาเรื่องไหนล่ะมันเยอะเหลือเกิน
เอา เอา เอาจุดเริ่มต้นของอาจารย์ จุดเริ่มต้นทำไมถึง ถึง ถึงมาทางสายดูดวง มาทางสาย
จุดเริ่มต้นอ๋อก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ไงก็อยู่กับวัดไง
ปฏิบัติมา ใช่ครับ ครับ
ก็อยู่กับวัดมาตั้งแต่เด็กอยู่กับพี่ชายมาตั้งแต่เด็ก แล้วเราก็อยากใช้ชีวิตปกติแต่ก่อนหน้านั้นน่ะมีคนที่เขาเป็นเป็นเป็นฮินดูเป็นซิกที่เขาโพกหัวเป็นแขกนะ
ครับ
ตอนนั้นอาจารย์ประมาณหกขวบก็คือชอบไปวัดมากไปวัดทุกเช้าเลยไปสวดมนต์ตลกไหมเด็กห้าขวบเดินไปวัดเองด้วยนะ
อืม โอ้โห
บ้านห่างวัดประมาณหนึ่งกิโล
แอดมินยังนั่งน่ะ ถ่ายรถเล่นทำอะไรอยู่เลย
<laughs> เออนั่นแหละเดินไปถ้าถ้าหายนะถ้าอาจารย์หายยายกับตาจะรู้เลยนะก็จะรู้ไปไหนมันไปวัด
<chuckles> อืม
<laughs> ก็ไปวิ่งเล่นอยู่ในวัดอะไรประมาณเนี้ย เสร็จแล้วก็แบบ เออ เราก็หัดนะ ก็มีก็มีพระท่านเมตตาท่านก็พาสวดมนต์สอนนั่งสมาธิมัน
ครับ คือสอนปฏิบัติ
ใช่แล้วทีนี้แขกคนนี้เขามาเขาเห็นเราเรากลัวแขกใช่ไหมเราก็วิ่งหนีแขกคนนี้เขาบอกยายบอกว่า
อืม <chuckles>
อย่าให้หลานคนนี้บวชนะหลานผู้หญิงคนนี้
อ่าครับ
ถ้าเกิดว่าบวชนะเขาจะไม่สึกเลย
อ๋อ
ไม่สึกเลยไม่ว่าจะบวชแบบผ้าเหลืองหรือว่าจะบวชเป็นภิกษุณีหรือว่าจะบวชเป็นชีพราหมณ์เขาจะไม่สึกเลยถ้าบวชตั้งแต่เด็ก
เป็นสุนี ครับ ตั้งแต่เด็กอ๋อ
อืม แล้วพอโตโตขึ้นมาเข้าโรงเรียนนะ
ครับ
เลิกเรียนมปหนึ่งปสองใช่ไหมเลิกเรียนเสร็จสองโมงสามโมงเย็นอ่ะเราก็พาน้องเดินไปวัดก่อน
โอ้โหวิถีชีวิตอาจารย์นี่คืออยู่กับวัดอยู่กับทางศาสนามาตั้งแต่เด็ก
เออ ใช่ ใช่ต้องเดินอ้อมไปวัดก่อนแล้วก็เห็นผงเห็นผีเห็นมั่วตัวนะแล้วแยกไม่ออก
ไม่อ่ากำลังจะถามเลยว่าอาจารย์แยกออกได้ยังไงว่า
เออ ตอนเด็กแยกไม่ออก
คนกับผีคือแบบ มันต่างกันยังไงอาจารย์พอพอโตมาแล้วเรามาแยกอาจารย์
โหกว่าจะแยกได้ก็ มีเรียนมหนึ่งมสองแล้วอะ
<laughs> แต่เห็นก็ตั้งแต่ห้าขวบ
ใช่เห็นตั้งสี่ห้าขวบ
โอ้มหนึ่งมสองมหนึ่งมสองก็ประมาณสิบสามสิบสี่สิบห้าอยู่ประมาณช่วงนั้นใช่ไหมอาจารย์
เออใช่ประมาณสักสิบห้าถึงถึงจะแยกได้ว่าแบบว่าว่าอันเนี้ยมันคือผีจริงๆนะมันไม่ใช่คนแต่ก็คือ
เรา เราเคยไปนั่งเล่นกะที่ไม่ใช่คนไหมอาจารย์
ไม่เคย
อ๋อยังไม่เคยเนาะ
มันคือพ่อแม่เราสอนเราไม่ให้ไปกับคนแปลกหน้าไง
อ๋อ
อืมแต่ถามว่าเราเห็นไหมเราก็เห็นแบบนี้มาแล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆสิ่งที่ได้ก็คือพระสอนมั่งพี่ชายสอนมั่งอะไรมั่งพอผลสุดท้าย พอเราเรียนกรรมฐานใช่ไหมเราเรียนสมาธิไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเราก็จะแยกแยะออกแบบ เราไม่ได้มโนอ่ะเราไม่ได้มโนเพราะว่าเราฝึกจิตของเรามาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ห้าขวบแล้วอืมแล้ว
ครับ
เอ่อแขกคนนั้นน่ะเขาก็เตือนแล้วหลังจากนั้นยายก็ห้ามไปวัดอีกเลย
อืม
ห้ามไปวัด
คือไม่อยากคือไม่อยากให้หลานบวชและอยู่ใน
ใช่ใช่เออพอเราเราก็ใช้ชีวิตแบบแยกแยะไม่ถูกบางทีก็เห็นคนขึ้นไปนั่งบนหลังคาลงรถ
อ๋อ
แล้วก็นั่งแกว่งขามีแล้วก็กวักมือเรียกเราก็มี
คือโดยปกติ ปกติก็ไม่น่ามีใครขึ้นไปนั่งวันนั้นนะอาจารย์
ใช่ก็เราก็วิ่งเล่นบาสเล่นอะไรอย่างงี้ไปใช่ไหมเขาก็กวักมือเรียกเราอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยู่บนหลังคา เราก็วิ่งไปบอกแม่แม่ใครไม่รู้มาขึ้นอยู่บนหลังคาบ้านเรา
อืม
แบบลงรถอะไรอย่างเงี้ย แบบเยอะ
แล้วมีแบบเหตุการณ์ครั้งไหนที่ทำให้อาจารย์แบบครั้งนี้มันน่ากลัวมากๆหรือว่าแบบโอ้โห
บ่อยมาก โหมันน่ากลัวทุกตรงอ่ะจะบอกจะบอกเพื่อนๆทั้งสิบห้าสิบหกคน ไอ้แบบเด็กๆนี่มันไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะ มันมีครั้งแรกในชีวิตที่น่ากลัวตอนอายุสิบ สิบขวบหรือสิบเอ็ดขวบไม่รู้
ครับ
นั่งสมาธิแล้วให้ทุกคนนึกนึกถึงวัดร่องขุ่นอะ วัดร่องขุ่นที่เชียงรายอะเห็นไหมที่ที่มันมีมือแบบ
เชียงรายใช่ไหมครับ อ๋อ
แบบที่อาจารย์เฉลิมชัยเขาว่าที่มันมีมือมืออย่างเงี้ยที่ทางเดินเข้าไปในโบสถ์อะ
ครับ
ตอนนั้นอะอาจารย์แค่สิบขวบแล้วก็ไปเห็นภาพแบบนั้นอะคือคือเรานั่งชุดขาวแล้วเราก็ไปปักธูปแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิใช่ไหมเราก็บอกว่าขอบารมีพระพุทธเจ้าคุ้มครองขอบารมีบรรดาพ่อปู่ฤาษีอะไรพวกเนี้ย
ครับ
คุ้มครองเราเราก็จะนั่งสมาธินะตอนนั้นประมาณสิบขวบย่างสิบเอ็ดขวบ
ครับ
เราก็นั่งไปพอเรานั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราเห็นตัวเราลอย พอเราลอยอ่ะ แล้วเรามองเข้าไปข้างข้างล่างเหมือนตรงตรงที่เรานั่งสมมติตรงนี้เป็นขาเราใช่ไหมเป็นหัวเข่าแล้วเรามองทะลุขาเราไปเงี้ยเหมือนเหมือนเนี้ยเรามองลงไปเงี้ย
ข้างล่างครับ ครับ
คนอยู่ข้างล่างเต็มเลย
อุ้ย
แล้วคนก็ทำมือแบบแบบเหมือนวัดร่องขุนเลยอะทำมือเงี้ยแบบตะเกียกตะกายแบบจะดึงกางเกงเรา
แต่ แต่ตอนนั้นเราสิบขวบเราตกใจไหมหรือว่าเราเราเห็นว่าอ่ะเห็นแล้วก็รับรู้
ไม่ตกใจ รับรู้ไม่ตกใจแต่งงว่าคนพวกนี้ทำไมเยอะจังแต่ตอนณตอนนั้น
ครับ อ๋อ
ณตอนนั้นไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่านรกเราไม่รู้เออ
คืออะไร อ่า
แต่เรารู้ว่ามันร้อนมากแล้วคนพวกนี้พูดไม่เป็นภาษาคนร้องแบบโหยหวนแบบร้องแบบน่าสงสารมากแล้วเขาก็พยายามมาดึงกางเกงขาวของเราเพราะเราเรานั่งในกางเกงขาเรามันยาวมัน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 กว้างใช่ป่ะล่ะ
กว้างใช่ไหมอาจารย์
มันก็เหมือนเหมือนห้อยๆหน่อยนึง
อ่าครับ
เขาก็จะพยายามมาดึงกางเกงเราตรงเนี้ยแต่เขาดึงเท่าไหร่ก็ดึงไม่ถึง
อัน อืม
เขาเอื้อมเท่าไหร่ก็เอื้อมไม่ถึง
คือเขาอยากขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรออาจารย์ความหมายหรือว่าเขาอยากได้บุญเราหรือว่า
เขาคือเอาคิดง่ายๆคนเราอ่ะมันไปอยู่ตรงนั้นอ่ะขนาดอาจารย์นั่งอ่ะ แล้วมองไปเหงื่อแตกคือรับรู้ได้ว่าข้างล่างนั้นมันร้อนมาก
ครับผม
ร้อนแล้วก็คือคนแออัดเหมือนเหมือนเรานั่งเหมือนเราเรายืนอยู่บนรถเมล์ที่มันไม่มีแอร์
โหร้อน อ่ะ
แล้วเบียดกันเป็นปลากระป๋องอ่ะเบียดกันออกจะมาเป็นสามีภรรยากันอ่ะ
ทั้งร้อนทั้งอบ อ่า
คือเบียดแบบนั้นเลยนะแบบตัวชิดตัวอย่างนี้เลย
ครับอาจารย์
แล้วมือก็ตะกายตะกายแบบนี้แล้วก็ร้องร้องไม่เป็นภาษาคือตอนนั้นจิตจิตอ่ะเรายังไม่ละเอียดพอเพราะเราเพิ่งสิบขวบ
ครับ
แต่รับรู้ได้ว่าอยู่ข้างล่างมันไม่สบายแน่เพราะว่าเขาพยายามเอื้อมมือจับเราเท่าไหร่ก็จับไม่ถึงเพราะว่าเขาบาปไง
จำไม่ถึง ขนลุกอาจารย์
เขาบาปแล้วแล้วออกไม่ได้เหงื่อแตก แล้วก็พยายามค่อยๆขอปู่อ่ะขอบรรดาปู่ปู่ในเศียรเนี่ยคือช่วยช่วยลูกด้วยแบบลูกอยากออกแล้วขึ้นไหวคือร้อน
อืม ถ้าอยาก ถ้าอย่างแอดมินก็อาจจะเป็นเหมือนประมาณว่าเขาเขาคงให้เห็นอะว่านรกมีจริงนะ
เออ
การเกิดแก่เจ็บตายคือเวรกรรมมีจริง
ใช่คืออันนั้นน่ะนะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่กลัวมากตอนนั้นคือสิบขวบ
ครับ
สิบขวบเลยอันอันเนี้ยอันเนี้ยชัดเจนมากแล้วหลังจากนั้นมันก็ มันก็มีมาเรื่อยๆอ่ะสิ่งที่น่ากลัวอย่างไปอยุธยาก็มีคนตายเดินมามั่ง
อาจารย์อันนั้นเดี๋ยว
มีอะไรโอ้เยอะแยะเยอะแยะมาก
เดี๋ยวอุ๊บไว้ เพราะว่าอาจารย์ตอนนี้ก็
ไปเล่าในนั่นในช่องนั้นกัน
ทำรายการนะครับจักษุทิพย์เล่าเรื่องผี
อืม
อ่า
เยอะเยอะจนจนลืมอ่ะ
ใครที่ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากไปกดค้นหา อ่า แล้วก็ติดตามไว้นะครับผม เดี๋ยวจะลงคลิป
อื ม
on air น่าจะประมาณช่วงสิงหาครับผม แต่ว่าอัดรายการไม่หลายเทปไปแล้ว
อืม
แต่ว่าแบบ
อืมใช่
โอ้โห เอาไปตัดคือแบบไม่มีเวลากันเลยครับผม
ใช่ ทีนี้ของคุณของคุณมาลิ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าเราเมาส์กันไปเยอะ
อ่า ยังอยู่ยังอยู่ คุณมาลิยังอยู่ครับ
<laughs> ดาวจร ดาวจรของคุณมาลินะมีดาวอาทิตย์ทับดาวพฤหัสด้วยนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่ละกัน เพื่อนฝูงผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะเจอคนถูกใจด้วย อืมอาจจะเจอคนถูกใจเออใช่ในช่วงนี้ถัดไปจากนี้ประมาณสักสามเดือนหรือครึ่งปีหลังอะตีไปยาวๆนะ
อืมในช่วงนี้เหรอครับอาจารย์ อืม
เออแต่ว่ามันจะมี เอ่อต้องระวังเหมือนกันนะเอ่อให้ระวังเรื่องไปที่แปลกๆเจอสิ่งเหนือธรรมชาติแบบที่จะเล่าให้ฟังแบบเมื่อกี้นี้เช่นเรื่องการขับรถเห็นหางตาแวบๆอะไรพวกนี้หรือว่ามีใครมาทำกอกแกกกอกแกกในบ้านในออฟฟิศอะไรทำนองนี้โดยที่มันไม่มีคนอยู่ผิดสังเกตอะไรพวกนี้ก็จะเจอสิ่งเหนือธรรมชาติจะสัมผัสได้ นะแล้วสิ่งที่ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดตอนนี้คือ มีดาวจันทร์ทับดาวราหูแล้วก็มีดาวราหูทับดาวพุธนะคะอ่าคืออันนี้ให้ระวังเรื่องความเดือดร้อนโดนคนติฉินนินทามีเรื่องกุ้มใจเข้ามานะเกี่ยวกับเรื่องทั้งในครอบครัวแล้วก็เรื่องการงาน นะคะแล้วก็ถ้ามีหุ้นส่วนเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องหุ้นส่วนหักหลังนะคะหรือว่าเงินได้ไม่ครบหรือว่าข้อตกลงมันแบบว่าไม่ไม่ชัดเจนแล้วก็มีประเด็นกันขึ้นมา
อืม พี่เขาเหมาะทำกิจการคนเดียวมากกว่าหรือว่าเป็นแค่ช่วงชีวิตนี้
อ่า คนเดียว เหมาะแค่คนเดียวใช่เพราะว่าเขาเป็นคนเก่ง
เป็นทั้งชีวิต อืม ครับผม
เป็นคนสมองไวเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดมากไหวพริบดี
ครับ
อืมจับแพะชนแกะเออใช่แก้ปัญหาไวเนี่ยพวกเนี้ยเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนมี
เอาตัวรอดเป็นยอดดี
leadership ในตัวเพราะฉะนั้นเราทำคนเดียวเราทำได้แต่ว่าเราไม่ต้องหวังอะไรใหญ่โตไงเราก็ทำไปเก็บไปอะไรอย่างเงี้ยช่วงชีวิตนึงมันก็ โหทำได้ตั้งเยอะแล้ว เก่งเขาเก่งอืมใช่ใช่แล้วก็ระวังเรื่องของหายนะ
เก็บไปทีละโปรเจกต์
บอกคุณมะลินะโทรศัพท์แก้วแหวนเงินทองอย่าไปถอดไว้ที่ไหนนะคะเดี๋ยวลืมเนี่ยมันมีราหูทับดาวพุธนะคะเอ่อพวกเครื่องมือสื่อสารพวกสมบัติพัสถานชิ้นเล็กชิ้นน้อยอ่ะ ระวังนะคะแล้วก็เรื่องเอกสารระวังให้ดีนะแล้วก็ระวัง
คุณมารีบอกได้ค่ะ
ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะเนี่ยอันเนี้ยอยู่ในช่วงจังหวะนี้หมดเลยนะคะ
อืมตอนนี้ยี่สิบเอ็ดคนดูแล้วครับอาจารย์
ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาถ้าใครเข้ามาแล้วก็
ใครเข้ามาแล้วก็
กดกดแชร์ให้นิดนึง
กดกดแชร์กดไลค์กดแชร์ไม่รู้ว่าเคยเห็นอาจารย์หรือยังถ้ายังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามกันไว้ก่อนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับก็จะมีเอ่อคลิปเป็นคอนเทนต์ต่างๆลงไว้ให้ด้วยในช่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ กดหัวใจส้มให้ด้วยนะคะจะได้ขึ้นไปอยู่บนบนเงี้ยอาจารย์จะได้มอง่เห็นเมื่อวานในตานี้แบบ
อืม ใช อ่ะอันนี้พี่มาลีเขาก็ส่ง
ข้างข้างล่างนี่จะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ส่งเอ่อดอกไม้มาให้อ่าส่งของขวัญมาให้แอดมินก็เลยเห็นชัดเลยว่าเออ
อ๋อขอบคุณค่ะ เออขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เออมีคนส่งมาแล้วแอดมินก็เลยเห็นชัดเลยว่าพี่เขายังอยู่
ใช่บางทีคือแบบว่าไม่เห็นไงแบบว่าถ้ากดส่งหัวใจส้มมามั่งอะไรมั่งมันยังจะไปเด้งแบบขึ้นเลเวลบนๆเรายังจะเห็นบางทีนะขีดเดียวก็ไม่ชัดนะแล้วตาอาจารย์นี่ดูแก่แล้วนะเนี่ยต้องใส่แว่นแล้ว
อ่ะ อยู่บนบน ใช่ <laughs> เราอย่าใช้คำว่าแก่เราใช้คำว่ามีอายุเนาะ <laughs> อายุ
ผู้มีอายุ สวก็ไม่เอานะคะ
<laughs> โอ้ยสวัสดีครับพี่นกพี่นกก็เข้ามาเอ้ยพี่นกหรือพี่เจี๊ยบนะ <laughs> เข้ามาเมื่อวานเหมือนกัน
นี่เตรียม อ่า
อ่าใช่เมื่อวานก็เข้ามา
คือตอนนี้พยายามแบบว่าอยากจะไลฟ์ให้ได้บ่อยๆนะคะซึ่งอาจารย์ก็ติดภารกิจหลายอย่างมากทุกวันนี้ก็จะพยายามทำให้ได้อาทิตย์ละสามวัน
เอาง่ายๆอาจารย์ไม่ได้ทำธุรกิจเดียวครับทุกคน
อืมอืมแต่ไม่รวยเลยอ่ะ <laughs> คนอื่นเขารวยโอ้ย
เราอย่าใช้คำนั้นสิเราก็มีกินมีกินมีใช้ไปเรื่อยๆมากกว่า
ตายแล้ว เออ ใช่โอ้ย
อืม
นักพยากรณ์นักพยากรณ์คนอื่นเขารวยกันไปหมดแล้วนะ
ไม่อด <laughs>
เราไม่รวยนะเราไม่มีรวยจริงๆเลยแบบว่าหามาสิ่งหนึ่งก็ ให้น้อง แบ่งแบ่งให้ให้แม่ส่วนหนึ่งแล้วก็แบ่งให้แอดมินแบบว่าค่าน้ำมันค่าเดินทางน้องนะค่าไปส่งของเออค่ามือถืออะไรของน้องตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่น
ใช่ค่าใช้จ่ายต่างๆ อืม
ส่วนหนึ่งก็ก้อนหนึ่งเลยทำบุญ
ทำบุญใช่
เออตัวเองไม่เหลืออะไร
บางทีเราก็จะจัดทริปสำหรับไปทำบุญเลยเพราะว่า
ใช่ใช่
เอาของไปบริจาคหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาไปบริจาคเขาเราก็จะเก็บสะสมแบบว่าบางคนที่เข้ามาดูดวงกับเราเนาะเราจะแบ่งแยกเงินไว้แบบนี้แล้วก็เอาเงินของคุณน่ะเก็บไว้กองนึงนะคะเพื่อที่จะซื้อของให้รวบรวมให้มันได้เงินก้อนเยอะๆเป็นหมื่นๆหลายๆหมื่นอย่างเงี้ยเพื่อที่ไปซื้อของเก็บไว้แล้วก็ไปบริจาคตามเด็กบนดอยหรือหรือบ้านพักคนชราหรืออะไรเด็กตาบอด
ตามสถานที่สงเคราะห์ต่างๆนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่อาจารย์ก็ไปทำบ่อยนะแต่บางทีเราแบบ เราก็ไม่อยากจะลงสื่อมากไง
อืม
จริงๆหน้าเนี่ยที่ไลฟ์เนี่ยก็ไม่อยากให้เห็นด้วยนะเพราะว่าหน้าเราก็ไม่ได้สวยเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
ค่ะ ถ้าใคร